สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 88 Sport News นะคะ
Niggas in my grill tryna phase me.
คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ คลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กดูคนเดียวล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง 88 Sport News วันนี้เราขอเสนอข่าว 3 กองกลางของแมนยูที่จะมาแทนที่ป็อกบากันนะคะ ว่าจะมีใครบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เรามาส่อง 3 กองกลางของแมนยูกันนะคะ ที่เขาพร้อมจะเข้ามาแทนที่ป็อกบากัน แมนยูมีแนวโน้มที่จะเสียป็อกบาออกไปจากทีม แต่ว่าโอเล่กุนนาเนี่ยเขายังมี 3 ผู้เล่นที่สามารถทดแทนการขาดหายไปของกองกลางเลือดน้ำหอม แม้ฤดูกาลที่ผ่านมาป็อกบาเนี่ยจะดูมีความสุขกับทิศทางของแมนยู แต่สถานการณ์เรื่องสัญญาใหม่กลับตรงกันข้าม เมื่อสโมสรสุ่มเสี่ยงที่จะเสียแข้งวัย 28 ปีไปแบบฟรีๆพอเข้าสู่ 12 เดือนสุดท้ายของสัญญาแล้ว หมายความว่านักเตะสามารถพูดคุยกับสโมสรอื่นได้ในเดือนมกราคม ก่อนการย้ายทีมในซัมเมอร์หน้า นั่นทำให้แมนยูอาจต้องตัดใจขายป็อกบาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ทันที ซึ่งก็มียูเวนตุสและเปแอสเช่ที่กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะทีมดังแห่งโปรแกรมบอลลีกเอิงขณะที่แมนยูเสริมทัพแข้งใหม่มาได้ 2 ราย โดยเพิ่งเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูอย่างทอมฮีตันที่มาจากแอสตันวิลล่าแบบไม่มีค่าตัว และคว้าซานโชมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ ซึ่งโอเล่กุนนายังคงต้องการกองหลังเพิ่ม และอาจไม่มองหากองกลางคนเล่นใหม่เข้ามาแทนที่ป็อกบาเอ็กเพรสสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษเปิดเผยลิสต์รายชื่อ 3 มิดฟิลด์แมนยูที่พร้อมทดแทนการขาดหายไปของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสได้อย่างดีค่ะ แล้วเรามาดูรายชื่อ 3 มิดฟิลด์ของแมนยูกันนะคะ ที่เขาพร้อมจะเข้ามาแทนที่ป็อกบากันนะคะ ว่า 3 รายชื่อนี้จะมีใครบ้างและเขาเก่งกันแค่ไหน เรามาชมกันเลยค่ะเรามาดูรายชื่อคนแรกกันเลยนะคะ เขาก็คือดอนนี่นะคะ เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเนเธอร์แลนด์นะคะ ปัจจุบันเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ดอนนี่นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน ค.ศ. 1997 ดอนนี่เนี่ยเขาได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของอายักษ์ในค.ศ. 2008 ต่อมาในค.ศ.
2015 เขาเนี่ยได้ลงเล่นนัดแรกให้กับสโมสรในการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกนะคะ นัดที่พบกับเชลติกจากสกอตแลนด์ในฤดูกาลที่ 2016 และ 2017 อายักเนี่ยสามารถเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกนะคะ แต่ก็พ่ายแพ้ให้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างฤดูกาลที่ 2017 และ 2018 ดอนนี่เนี่ยเขากลายเป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวจริง ที่มีบทบาทสำคัญของอายักหลังจบฤดูกาล 2018 และ 2019 ซึ่งอายักเนี่ยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ดอนนี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน 30 คนที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงบัลลังก์ดอร์นะคะ ในนามอายักเรามาดูดอนนี่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะคะวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2020 ยักษ์เนี่ยเขาได้ข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษนะคะ ในการตัวของดอนนี่การย้ายสำเร็จเมื่อวันที่ 2 กันยายนคริสตศักราช 2020 นะคะ เมื่อดอนนี่เซ็นสัญญา 5 ปีด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์พร้อมส่วนเสริม 5 ล้านปอนด์นะคะ ดอนนี่เนี่ยสวมเสื้อหมายเลข 34 เพื่อเป็นกำลังใจให้อดีตเพื่อนร่วมทีมอา รูนี่นะคะ ที่ล้มหมดสติในนัดกระชับมิตรเมื่อคริสตศักราช 2017 และอยู่ในอาการโคม่า ดอนนี่ลงเล่นนัดแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดที่กระชับมิตรที่พบกับแอสตันวิลล่านะคะ เมื่อวันที่ 12 กันยายน ก่อนที่เขาเนี่ยจะลงแข่งนัดแรกในระดับการแข่งขันในฐานะตัวสำรอง ในนัดที่เปิดสนามพรีเมียร์ลีกของสโมสร ที่เปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซนะคะ ในวันที่ 19 กันยายนเขาทำเพียงประตูเดียวของยูไนเต็ดสุดท้ายทีมแพ้ไป 3-1 เรามาดูทางด้านดอนนี่กันนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์ลงเล่นแทนป็อกบาหรือเปล่านะคะ ดอนนี่เนี่ยเขามีปัญหาในฤดูกาลแรกของเขากับแมนยูนะคะ เนื่องจากไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามมากนัก โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่ 4 นัดแต่ถ้าหากป็อกบาไม่อยู่แล้ว เขาก็อาจจะได้รับโอกาสจากโอเล่กุนนามากขึ้น อย่าลืมว่าดอนนี่เนี่ยเขาเคยทำผลงานยอดเยี่ยมกับอาแจ็คนะคะ โดยซัดไป 41 ประตูจาก 175 นัด และมีดีพอที่จะสามารถทำหน้าที่แทนป็อกบาในฐานะกองกลาง box to box ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังต้องลุ้นว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ชิ่งหนีปีศาจแดงไปซะก่อนในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เราคอยติดตามเขากันนะคะ แล้วเรามาดูรายชื่อคนที่2นะคะ ที่คิดว่าจะมาแทนที่ป็อกบาได้นะคะ เขาก็คือแม็กโทมิเน่นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พศ 2539 เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวสกอตแลนด์ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเล่นอยู่ในตำแหน่งกองกลางนะคะ แม็กโทมิเน่เนี่ยเขาเข้าร่วมทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปีพศ 2544 ขณะนั้นน่ะเขามีอายุแค่ 5 ปีนะคะ หลังจากที่เขาเข้าศูนย์พัฒนาของสโมสรเพสตันนะคะ โดยในช่วงหลายปีที่เขาลงเล่นระดับเยาวชนเนี่ยเขาลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าก่อนนะคะ แล้วเขาก็มาเปลี่ยนมาเล่นในตำแหน่งกองกลาง ในสมัยที่วอลเลนจอยนะคะ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเยาวชน กระทั่งแม็กโทมิเน่เนี่ยได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2556 ขณะอายุ 16 ปีนะคะ แม็กโทมิเน่เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่แมนยูนะคะ ได้แบบสวยงามด้วยวัยเพียง 20 ปี ในยุคของโมรินโญ่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขามักถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่เป็นระยะนะคะ มาถึงในยุคของโอเลกุนนาเนี่ย เมื่อเขาได้รับโอกาสดาวเตะวัย 24 ปี เขาก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แถมมีการพัฒนาการในการจบสกอร์ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้ทำไป 7 ประตู ซึ่งมากกว่าป็อกบาด้วย อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เขาเนี่ยต้องก้าวขึ้นมาเป็นจอมทัพของแมนยูแบบเต็มตัว แล้วก็มาคอยลุ้นกันนะคะว่าแม็กโทมิเน่เนี่ยเขาจะได้แทนที่ป็อกบาสำเร็จหรือเปล่านะคะ เรามาคอยติดตามข่าวสารของเขากันนะคะ ก็มาถึงรายชื่อคนสุดท้ายนะคะ ที่จะมาแทนที่ป็อกบานะคะ เขาก็คือฮานนิบาลนะคะ เขาเป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2541 นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกและทีมชาติตูนิเซียนะคะ ฮานนิบาลนะคะ เขาคือดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสร หลังจากที่เขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ในทีมชุดอายุต่ำกว่า 20 ปี ทีมปีศาจแดงคว้าตัวมิดฟิลด์อนาคตไกลรายนี้ มาจากโมนาโกนะคะ เมื่อปี 2019 และโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีก 2 หลังจากเขายิงได้ 4 ประตูกับ 7 แฮตทริกนะคะ จากการลงสนาม 18 นัด ทางแมนยูเนี่ยยอมจ่ายเงินจำนวน 9 ล้านปอนด์ให้กับโมนาโกนะคะ เพื่อแลกกับการได้ตัวฮันนิบาลเมื่อปี 2019 นะคะ มิดฟิลด์ wonderkid ชาวตูนิเซียเนี่ยได้รับการคาดหวังสูงมากกับทัพปีศาจแดง เจ้าหนูวัย 18 ปี เขาทำผลงานได้ดี ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 นะคะ เขาซัดไป 12 ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งโอเลกุนนาเนี่ยก็ดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เรียบร้อย โดยได้ลองชิมลางลงเล่นลีกสูงสุดในนัดปิดฤดูกาลและในช่วงพรีซีซั่นเจ้าตัวเนี่ยเขาได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่อง และไม่แน่อาจจะยาวไปถึงทางฤดูกาลใหม่เลยก็เป็นไปได้นะคะ และที่จบลงไปนะคะ ก็คือ 3 กองกลางที่จะมาแทนที่ป็อกบานะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าใน 3 รายชื่อนี้ใครจะได้มาแทนที่ป็อกบานะคะและก็มาถึงกิจกรรมท้ายคลิปนะคะ เรามีกิจกรรมมาให้ท่านร่วมสนุกกันนะคะ เราจะให้ทายว่ามีรายชื่อคนไหนบ้างนะคะ ที่จะมาแทนที่ป็อกบานะคะ ถ้าใครสนใจอยากร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลกับทางเรานะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือจะแอดไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หมดเวลาทายผลพรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรง คลิกเลย แล้ววันนี้เราก็มีเว็บบอลออนไลน์นะคะ และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากนะคะ นั่นก็คือเว็บ UFABET 168 นะคะ เว็บเขาฝากถอนโอนไว บริการประทับใจต้อง UFABET 168 นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์ท้ายคลิปนะคะ สนใจสมัครคลิกเลย และเราจะกลับมาพบกับข่าวสารฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะอัปเดตข่าวสารเรื่องราวต่างๆนะคะ ลงในคลิปนี้นะคะ เราลงคลิปเวลาเดิมนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆกับทางเรากดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ